โอ้โห เมื่อคืนนี้ฟ้าคะนองครับ แต่ว่าเช้านี้ ตกมาตั้งแต่เช้าแล้ว เพิ่งจะหยุดไปครับฝน หลังจากที่ตกมาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า ยังมีอีกนะเนี่ย ยังไม่หมด ยังฉ่ำอยู่เลยครับฟ้า ฟ้ายังฉ่ำฝนอยู่เลยครับ เดือนนี้เดือนตุลาแล้วนะ ก็หน้าฝนแหละ ตุลาคม ต้นเดือนอยู่ยังหน้าฝนอยู่ครับ พายุเข้า เมื่อเช้าตกมาอย่างแรงเลยครับ ในเมืองฝั่งกรุงเทพ อันนี้ซาไปหน่อยละ ตกมาตอนเจ็ดโมงกว่าถึง แปดโมง หนึ่งชั่วโมงเต็มๆ อันนี้ยังช่ำๆอยู่ครับ ฝนตกมาก็ ต้นไม้สดชื่นครับ ได้น้ำฝน น่าจะยังมีต่อเนื่องครับฝน คงยังไม่จบง่ายๆ หน้าฝนก็แบบนี้แหละครับ ดูต้นไม้หน้าบ้านผม ยาวเฟื้อยเลยรกไปหมดละ ไม่ได้ตัดเลยครับ ตัดลำบาก ไม่ได้ตัดลำบาก ตัดแล้วเอาไปทิ้งลำบากครับ ที่ทิ้งมัน ลำบากมาก ลำพังตัดไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แต่ว่าตัดแล้วจะไปทิ้งยังไง ไม่มีที่รกร้างว่างเปล่าให้ทิ้งนะครับ แถวนี้กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรหมดแล้ว บรรยากาศ หน้าบ้านครับวันฝนฉ่ำฟ้า เช้าตกมาตอนเจ็ดโมง กว่าๆถึงแปดโมงกว่าหนึ่งชั่วโมงเต็มๆครับ ถนนข้างนอก น้ำท่วมขังระบายไม่ทัน รถลาติดกันเป็น แถบเลยครับเมื่อเช้าเนี่ย โชคดีที่หลุดแล้ว โอ้นกเปียกฝนมันอยู่ตรงนี้ นกเขา นกเขาไม่ใช่นกเรา นกเขาไม่ใช่นกเราครับ หลบฝน หลบฝนอยู่ตรงนี้เหรอ ฝนตกต่อเนื่องครับฟ้ายังฉ่ำฝนอยู่ ดูแลสุขภาพกันนะครับทุกท่าน เดี๋ยวก็คงจะ หมดชุดนี้ก็น่าจะหมดแล้วมั้งครับฝนน่าจะเข้าหนาวสักทีแล้วแหละ เพราะว่าเดือนตุลาคมแล้วเนี่ย เดี๋ยวปลายเดือนก็น่าจะเข้าหนาวแล้วครับ อากาศทางภาคเหนือภาคอีสานน่าจะเย็นลงก่อนแล้วครับ ตอนนี้ฟ้ายังฉ่ำฝนอยู่ครับ ดูแลสุขภาพกันครับ สู้ๆต่อไปทาเคชิ ฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าเปิดแล้วครับพี่น้อง เมื่อเช้านี้มืด ตกตั้งแต่เจ็ดโมงแปดโมง พอสายมา ก็ยัง ช่ำๆอยู่ฟ้า พอช่วงบ่ายมา ฟ้าเปิดแล้วครับเนี่ยแดดแจ๋เลยครับตอนนี้ แต่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ อยู่ๆก็จะตกมา แต่เห็นแดดอย่างนี้ก็ค่อยใจชื้นหน่อย ว่าคงไม่ได้ล้างรถฟรี เมื่อเช้าท้องฟ้ายังฉ่ำฝนอยู่ครับ ตอนนี้แดดออกมาแล้ว ดูในเมืองสิ ฝั่งในเมืองดูเป็นยังไงบ้างฟ้าสว่างครับ ฟ้าแจ่ม แดดออกแล้ว เอาละ แบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อยครับ ฟ้าเปิดแล้วครับ เมื่อเช้านี้ฟ้าฉ่ำๆฝนนึกว่าจะตกทั้งวัน อันนี้แดดออกมาแล้วครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้ว ล้างรถเรียบร้อย แล้วเจอแดดแบบนี้ก็ค่อยใจชื้นหน่อยครับ ไม่ใช่ล้างรถเสร็จแล้วฝนตกมาทุกที แบบนี้ลุงค่อยใจชื้นหน่อยครับไม่ใช่ล้างรถแล้วฝนมา แดดออกมาแล้วครับ ดีใจด้วยลุง โอเคเตรียมพร้อมออกไปรับนักเรียนครับ ฟ้าเปิดแดดแจ๋เลย หวังว่าหวังว่าเย็นนี้จะไม่มาอีกนะฝน แจ่มครับ